มาแล้วเด้อค่ะเด้อ Yes I can
ค่ะเออเดี๋ยวเราจะมาคุยกันกับคุณพ่อทศพลแล้วก็คุณแม่กิ่งนะคะว่าก่อนใช้
ค่ะ
วาย ไอ ซี หลังใช้ วาย ไอ ซี นะคะ แล้วมีความพึงพอใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณพ่อกับคุณแม่กันค่ะ
อืม
ค่ะแม่คะเออตอนที่เรามีปัญหาอะไรเห็ดโอเค ชุดนั้นเราโละทิ้งไปแล้วเนาะพอเราเอาเอาชุดใหม่มาเริ่มใช้พ่อกับแม่ใช้มันยังไงคะไอตัว
ค่ะ
วาย ไอ ซี เนี่ยใช้ผสม
อ๋อ ผสมกับไอ้ขี้เลื่อยค่ะ
ผสมกัน ที่เรื่อยไปเลย
ผสมกับก้อนเห็ดเราผสมไปเลย
ใช้ผสมเพื่อทำก้อนเห็ดเลยกับขี้
ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
เลื่อย แม่ใช้เท่าไหร่คะหนึ่ง
หนึ่งแคปซูลกับ
หนึ่ง
เอ่อขี้เลื่อยสามร้อยสามร้อยโล
สามร้อย
อ๋อหนึ่งแคปซูลแล้วก็ขี้เลื่อยประมาณสามร้อยโลคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนั้นใช่ไหมคะแล้วก็มาทำก้อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก้อนเห็ดค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นให้ตอนไหนอีกคะแม่
ก็ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพออย่างก็พอก้อนเห็ดเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยพอเปิดปากได้เนี่ยเราก็มาใช้อันเนี้ย
ก็
อืมใช้วาย
พอเปิดปากห้า
ไอซี ตัวนี้
ครับ
ใช่ฉีดฉีด
อืมค่ะ
ฉีด
ฉีดหน้าอีกทีหนึ่ง
ฉีด หน้าพอหน้าเสร็จเราก็ต้องปิดไว้อีก
เอากระดาษปิดไว้เอากระดาษปิดเอายางรัดไว้ไว้ทิ้งไว้สักประมาณเจ็ดวัน
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม
เขาก็จะดันออกถ้ามีดันออกเราเปิดเลยเปิดหมดทุกก้อนเลย
อืมค่ะ
ตอนนี้
แล้วเขาก็จะออกกันพร้อมกันหมดเลย
พร้อมหมด
อ๋อออกพร้อมกันหมดเลยแล้วก่อนก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้ไอ้ตัว
ค่ะ
วาย ไอ ซี เนี้ยค่ะแม่มันออกยังไงมั่ง
จะออก ไม่เสมอกันค่ะ
มันจะออกไม่เสมอกัน
ไม่เสมอกัน
ค่ะจะออกโน่นก้อนนี่ก้อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทุกก้อน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ทุกก้อน
แล้วก็ไม่เรียงตามเวลากันด้วยเนาะ
ทุกก้อน
ใช่
ครับ
ไอ้ก้อนนั้นออกไอ้ก้อนนี้ไม่ออก
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ได้เสมอกันแต่หลังจากที่ใช้ไอ้ตัวนี้
ไม่เสมอกัน
วาย ไอซี
เอวาย ไอ ซี นี่
ค่ะ
มันจะออกเสมอเลย
เสมอกันแล้วทุกก้อนไหมคะแม่
ทุกก้อนค่ะ
ทุกก้อน
ทุกก้อนนะคะ
ทุกก้อน ทุกก้อน
อืม
คือพันก้อนเขาก็ออกเป็นพันก้อนอย่างเงี้ยนะเต็มไป้เลย
โอ อืมค่ะแล้วแล้วความพอใจที่พ่อกับแม่ให้ วาย ไอ ซี ของเรา
ก็พอใจมากเลยค่ะ
ให้คะแนนเท่าไหร่คะแม่ถ้าให้คะแนน
พอใจ ให้คะแนนก็เต็มร้อยเลย
โอเค เต็มร้อย
เต็มร้อย
เต็มร้อยถ้าคะแนนเต็มร้อยเลยเพราะว่าที่ที่ใช้ที่ใช้มานี่นะก็คือเขาดีจริง
เต็มร้อย อืมดีจริงๆค่ะ
ๆดีจริงๆเพราะว่าก็เนี่ยเราพอมาใช้ วาย ไอ ซี เนี่ยเขาออกดีแล้วก็ออกดอกสีดำเต็มหมดเลย
อืม ตอนนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเครียดอยู่เรื่องหนึ่งเพราะว่าไปติดต่อกับห้างดังไว้ใช่ไหมคะสามร้อยแพ็คต่อวัน
มัน เราต้องแพ็คให้ทัน
แล้วอย่างที่เรา จากระยะเวลาที่เราทำก้อนเห็ด จนครบกำหนดที่มันจะต้อง ออกผลผลิตให้เราค่ะแม่ต้องใช้เวลาระยะเวลากี่วันนะคะ
ถ้าปกติแล้วถ้าตอนยังไม่ใช้ วาย ไอ ซี เนี่ยนะ
ค่ะ
จะสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวัน
สี่ห้าวัน ถึงห้าสิบวัน
อืมสิ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเราใช้ วาย ไอ ซี เนี่ยมันสามสิบกว่าวันออกแล้ว
โอ้
สามประมาณสามสิบห้าวันเต็มที่
โอ้จากปกติที่จะต้องใช้เวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันแต่พอใช้
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ค่ะ
วาย ไอ ซี ของเราแล้วใช้ระยะเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า วัน
ค่ะ
โอ้ต้องยอมรับของเขาดีจริงๆ แล้วก็ ของนี่มีเคสหนึ่งนาข้าวของคุณ ลุงวิรัตที่อุตรดิตถ์เหมือนกัน
อืม
จากข้าวเขาที่จะต้อง เก็บเกี่ยว
ค่ะ
ใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ของลุงใช้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวก่อนเขา สิบ วัน อันนี้ก็แสดงว่าได้ผลผลิตกับทุกพืช
อืม
ทุกชนิดของเราจริงๆนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้แม่ฝาก อะไรบอกอาจารย์ไหมคะ <laughs> อาจารย์อาจารย์ให้คำแนะนำมาแบบน้องเป็นปลื้ม
บอก
ค่ะ
บอกขอขอบคุณมากครับ
มากเลย
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะเพราะว่าแนะนำน้องเก่งมา
เออ
อืม
น้องเก่งก็
ทำตามอย่าง
เออเออดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าน้องเก่งนี้ศรัทธาอาจารย์เป็นที่สุด
อืมค่ะ ก็อย่างที่เราบอกนะคะ ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราและถูกวิธีได้ผลแน่นอนค่ะ
ค่ะ
โอเคแม่
โอเค
ค่ะ
Yes I can สุด
ไอแคน
ไอ้แค่
ยอด
สุดยอดค่ะ
แคนยอด
<laughs> ค่ะ หลังจากที่เราไปถ่ายทำวิดีโอ ฟาร์มเห็ดของน้องเก่งที่ปทุมคลองสองนะคะ เสร็จงานแล้วก็ อิ่มเอมใจปลาบปลื้ม ตรงที่เราจะต้องออกมาเนี่ย จะต้องเจอกับวัดสำนักปฏิบัติธรรมดำรงธรรมนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็ได้เห็ดจากน้องเก่งมาถวายให้หลวงพ่อเพื่อทำเป็นอาหาร เพราะว่ามีแม่ชีอยู่ที่วัดนี้ด้วย วันนี้ก็มารอบสอง เสร็จงานแล้วก็เลยถือโอกาสมาถวายปัจจัย แล้วก็นมัสการหลวงพ่อนะคะ ฝากบุญกุศลนี้ให้กับทุกคน รับไปด้วยนะคะ อิ่มเอมใจมาก สาธุนะคะ
แคปซูลนาโน สุดยอดเทคโนนวัตกรรม ใหม่ๆมาเพื่อพี่น้อง